ครับทุกคนวันนี้อยู่กับเกม Free Fire เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาอัดฉากเด็ดๆให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นอะไร ถ้าผมเล่น Free Fire แบบปกติ มาครับทุกคน นี่เราจะไปใช้ AN94 แบบว่า skin กากๆนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจสุ่ม เขาไม่มีเงินไม่มี diamond diamond หมดตูดแล้วครับ ของเงินหน่อยครับ มันอยู่ไหนกันครับเนี่ย นี่ครับ อยู่นั่นถึง ล้มไปแล้วครับหนึ่งตัวอันนี้ ไวนะ เออออกครับออกตายตายแต่ต้นเกมกูตายไม่เดียวนะ ตายแต่ต้นเกมไม่เดียว เขาบอกว่าใช้อะไรเนี่ย เขาบอกว่าใช้อะไร ตายอีกแล้วทุกคน ปิดคลิปดีกว่าเนาะ ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดห้ามปิดห้ามปิดเด็ดขาด หน้าตาที่แล้วผมฆ่าไป2คนเลย assist 2เพราะมันล้าผม เลย damage เยอะอยู่คนเดียวนะแปลกเนาะ หลัง ตายไอ้ขาวเอาเยอะว่ะ ไอ้ขาวมันเอาเยอะว่ะ ทอมสันยิงไม่ถึงไอ้หน้าตูดเอ้ย1-1นะเนี่ย1-1ทางขวาขวาขวายิงใครเพื่อนอ๋อ ไอ้ แพ้โดนสังหารไปด้วย แอนเจลแล้ว โอ้ปืนแอนเจลทำไมนี่เก่งจังวะโอ้ ในพื้นที่ในโรงงานโอเคพอได้ พอดักซุ่มยิงได้ ไม่ใช่ว่าพอสู้ได้พอดักซุ่มยิงได้ไม่ใช่ไหมจะยิงทำไมเพื่อนเดี๋ยวนี้เต้นอัดหน้าเลยครับทุกคนเอาเต้นอัดหน้า นี่โหผู้เงินอัดหน้านายมันแย่เพื่อนนายมันเล่นไม่ค่อยดีเอาไอ้นี่มาเต้นอีก ข้าคือราชาแห่งนรกไม่ใช่ คนบ้าอะไรเป็นอะไร ราชาแห่งนรกวะ ทุกคนไอ้นี่แม่งคือกว่าจะมึงจะเดินได้นี่มึงเป็น อะไรเป็นตะคริวหรือไง แม่งนิ่งเชียว จะมารวมมาทำไมเนี่ย ไปครับไปเลยเดี๋ยวผมดักยิงให้ครับไปข้างหน้าเลยครับไม่ต้องรอครับไป ไปสิอีดอกนี่อะไรของพวกมึง ไปเถอะ เขาเป็นอะไรกันเนี่ยเราโดนบีบตาย ครับเขาจะลงตามมานะนั่นนะเอาไม่ลงอ่ะ เอาว่ะนั่นแยมต้องมันนั่นมันลงตามมาแล้ว เกมนี้มันไม่ใช่เกมหลอนนะเฮ้ยเล่นคนเดียวก็ได้มันเกมแนวหลอนอ๋อมันน่าจะเสียวหลัง มึงจะบังกูเพื่อ ข้างบนกันอะชนะแน่
First blood.
โอ้ทุกคนเชื่อมันน่าจะแพ้แล้วเพราะว่าเขาอยู่มุมได้เปรียบมันยิงหัวง่าย เขาอยู่มุมได้เปรียบเพื่อนแพ้แล้วมันอยู่มุมได้เปรียบมันไม่ล้มแล้วคนเอามันตายแล้วคนหนึ่ง คนมันเขาเราต้องนี่คือสาเหตุของการแคมป์ ถ้าเราไปอะว่า อยู่ตรงที่จุดที่มันไม่ค่อยได้เปรียบ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราไปจุดที่เราได้เปรียบที่สุด ใช่ไหมครับทุกคน หยุดเดินตามฉันสักทีได้ไหม ไอ้พวกกากเออลืมมี skill ก็ลืมกดใช้นะ ถ้าผมเป็นคนลืมกดใช้ skill ไม่รู้เป็นหาย เนี่ยเขาได้จุดที่ advance กว่าเรา คือที่ดีอย่าให้เขาได้ไปมุมสูง ถ้าเขาได้ไปมุมสูงคือจบแล้ว มันจะเล่นยากเพราะว่ามุมสูงมันจะเหมือน ถ้าเราเดินอ่ะเขาจะยิง ง่ายมาก มันเอ้ยเร็วๆอยู่ข้างหลัง มันอยู่ตรงนี้ไปเล่นอะไรกันตรงนู้นมันปั๊มยาอยู่แล้วไอ้โง่เอ้ยมันปั๊มอยู่ตรงข้างหลังนี่ ดูเพื่อนนายหยุดโง่สักทีได้ไหม เออแล้วจากนั้นก็จะตายเด็ด นั่นแหละ มาช่วยกันก่อนก็ได้ไม่ต้องไปบวกมาช่วยกันก่อนกันได้ไหม โอ้โหแม่งไม่ฉลาดเลย คุณผมตายอยู่ข้างๆคุณได้มาช่วยหัวมันรอดแล้วนี่หว่าไม่ใช่เถอะ พอหนูว่าตอนนี้น่าจะชนะใสๆไม่เลยนะ ว่าตอนนี้จะชนะไหมทุกคนไม่ ทำไมการันตีอย่างนั้นล่ะ ก็ไม่ ทำไมล่ะ ก็มึงกะ เดี๋ยวนี้ ด่ากูเลย ก็มึงกะ ก็มึงกะ ใช่ไหมอีดอก ใช่ไหมดอกใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมมึงแย่ บอกว่าอย่าเดินตามจะเดินตามกันมาเป็นขบวนทำพ่อ นี่คือสาเหตุของ การที่โอ้ แม่งเล่นมุมสูงกันอีกแล้ว มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ อย่าเดินไปรอให้มันโดนวงบีบ รอให้มันโดนวงบีบเพื่อนเอ้ามีคนมาทางนี้ อ๋อมันโดนวงบีบเพื่อนร้อยมันโดนวงบีบ มาทุกคน ก็อยู่แล้วอะครับทุกคน ไม่ได้ฆ่าเลยอะแต่ทำไม damage เยอะสุดวะ เนอะแปลกไม่ได้ฆ่าแต่ damage เยอะสุด เออว่ะมันทุกคนว่ามันแปลกๆนะไม่ได้ฆ่า แต่ไอ้นี่แต่เขาเรียกว่าแต่อะไรวะ ช่างมันเถอะแต่เนี้ย damage เยอะดีอะเอาอันนี้มาเล่นดีกว่าเอาแล้วมึงซื้อซ้ำเพื่อ มีเห็ดฟรีว่ะเอามาทำไมเนี่ย ไม่มาเหมือนเยอะแยะเนี่ย อ๋อซื้อซ้ำเพื่อให้กระสุนมันเยอะขึ้นเนอะ เพื่อนเอ้ยมึงก็รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นและมึงก็ยังจะเดินไปบวกแล้วก็ให้มันฆ่า มึงเล่นได้ฉลาดมากเลยนะเนี่ย งั้นมันเล่นอะไรกันนะ อู้แม่ง เล่นอะไรกันครับคุณเล่นอะไร คุณรู้ไหมว่าคุณเนี่ยโคตรพ่อแจกเลย เฮ้ย เอ้า มันซื้อลูกซองยาวมานี่เอง ทุกคนแพ้แล้วแหละ เอ้า เดี๋ยวมันเสมอกับเรานี่หว่า ยังมีโอกาสชนะนะ damage เรานี่ 2,000 แล้ว ก็ จะ ไม่ อย่าซื้ออันนี้สิเพื่อน มันจะไปโง่กดซื้ออันนี้ไม่ได้ มันจะซื้อไอ้วอลมาช่วยเพื่อนก่อน แล้วมันจะไปซื้ออันนั้น แล้วมันก็จะแพ้ ไม่ ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับว่าจะชนะหรือว่าแพ้ <sighs> คนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะอีโด มึงจะมาตามกูทำไมเนี่ย เอ้ย ไม่ต้องตามมา คนกวนส้นตีน กวนตีนไปเลย เยี่ยม very good อาชึบหลบ อาชึบ คนผมเล่นอะไร เล่นอะไรอยู่วะเนี่ยกู ไม่ช่วยเพื่อน ไม่ว่าไม่ได้หรอ ใช้เพื่อนเหรอ ไม่ใช่ว่าเราจะมาของจริงๆว่าเพื่อนเราแบบ ครับ มันหนูนะ อันนี้มันต้องไอ้นั่นแน่ มึงจะยิงทำเพื่อ ใครมันปาระเบิดไปวะ ก็เหลือคนเดียวไอ้ขาวอ่ะ ที่จะมาสู้กับสี่คน ใช่ไหม ดูเดียว ไม่เอา มันบ้า มัน นั่นไง ก็มาแล้ว แม่ง คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe